ค่ะในเมืองออสโลค่ะ มีตึกรามบ้านช่องสวยงามนะคะ นี่ Comfort Hotel อยู่นั่น มี hotel อยู่ข้างบนนู้น ตรงกันข้ามข้างหลังนี่ก็จะเป็น Opera House Opera House ค่ะ Opera House อยู่ข้างหลังนี้ นี่ค่ะเป็นวิวออสโลในเมืองค่ะ นี่ค่ะอีกด้านในเมืองนี่ก็จะเป็น ข้างบนนู้นก็จะเป็นที่ตรงเข้าไปที่ downtown นี่ค่ะ นี่เราจะออกนอกเมืองเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ก็ต้องผ่าน tunnel ออกมาค่ะ ผ่านถ้ำออกเพื่อที่จะออกนอกเมือง เมื่อกี้เราก็ลอดถ้ำเข้ามาในเมืองนะคะ นี่เราจะลอดออกไปอีก จะกลับไปทางบ้านเรา ทางลาลวิกทางโน้นนี่ก็ผ่านถ้ำน้ำแล้วค่ะ นี่นี่นี่ เห็นไหมตอนนี้เราจะลงข้างล่างนะคะ ลงไปที่ระดับน้ำที่ลึกที่สุดตอนนี้จากสูงแล้วก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ Hvor mange meter นะ ลิฟลิฟหลังไหน นี่ค่ะ ลึกสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรค่ะ นี่ความลึกสูงสุดอยู่ตรงนี้ แล้วต่อไปก็จะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไป ว่าความสูงมันอยู่ที่ความลึกสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ เริ่มขึ้นแล้ว นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ข้างบนเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำ วิศวกรประเทศนี้เขาออกแบบเก่งค่ะ เอาถ้ำลอดใต้น้ำเข้าไปได้ค่ะ เก่งมาก นี่ไปทางเดียวกับสต็อกโฮล์มสวีเดนได้นะคะ ทางเนี้ย นี่สูงสุดจนจะสุดแล้วค่ะ นี่ออกมาตอนนี้ก็จะ ข้างบนก็จะสุดจากน้ำแล้วค่ะตรงนี้ นี่ ก็เป็นเรือนี่ค่ะ เรือ Color Line อีกแล้วค่ะ ก็ที่จะไป ไปเยอรมนี เรือนี่ลำใหญ่ค่ะ เรือใหญ่ Color Line ค่ะ สูงเท่ากับตึกสี่ชั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ Color Line ลำใหญ่มากค่ะ บนเรือนี่มีทุกอย่างนะคะ ที่ช้อปปิ้ง อาหารซาวน่า อาบน้ำ มีทุกอย่าง มีสระว่ายน้ำ มีเล่นน้ำ มีซาวน่า มีเกม มีทุกอย่างค่ะ